สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะเราสิมากิน ส้มตำนะคะตำบักฮง มื้อนี้มากับแขกรับเชิญค่ะ ฮูเฮ็ดยาย ชื่ออะไรคะลิซี่ ลูกสาวนะคะมื้อนี้มากินข้าวนำลูกสาว แม่ อยากเข้ากล่องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็นั่งกินเรียบๆแบบเรียบๆง่ายๆนะคะนั่งกินข้าว เอาเองไหมเนี่ย ให้นั่งกินข้าวก็เป็น เจียวไข่ให้นั่ง สำหรับแม่ก็กินนั่น ส้มตำกับ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลานี่แหละค่ะเพราะว่าย่องบ่เอาไปทอดเอาไปต้มเอามันจังนิ่ม ข้าวเหนียวห่อนๆอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เก่งจังเลยอ่ะลูก นั่งกินนำลูกสาวคนหน่อยอยากเข้ากล้องน้ำมือนี่
Ja, is nog ook.
มาเยอะอุกได้ไป
Nee.
<laughs> ลูกสาวคนใหญ่บ่กล้าเข้ากล้องอาย เก่งอยู่ผู้เดียวเนี่ย ตำบักฮงเด้อมื้อนี้บ่มีผักขังเคียงอีกแล้ว <laughs> อร่อยไหมคะลูก
อร่อยค่ะ
อย่าอ้ากว้างลูกไม่เรียบร้อย นั่งมากินข้าวเหนียวพี่น้อง เดี๋ยวแม่เอาให้มันร้อน มันร้อนลูก เป่าก่อน ห่อหมกหน่อไม้ก็กินเป็นเด้ ห่อหมกหน่อไม้นี่คุยตุยตุยเอารส กินน้ำไข่ทอดแบบนี้ล่ะ กินว่าเป็นแต่ตำบักหุ่งนี่ล่ะ อร่อยจังเลยเหรอ นี่ล่ะเป่ากันเด้อลูกเป่า เป่ามา มื้ออื่นก็ไปโรงเรียน มื้ออื่นย่งเขากะเช้าออกบ้านนั่นตื่นตั้งแต่ตี 4
เจ็บ
เจ็บเหรอ มื้ออื่นนั่งก็ต้องให้พ่ออันพ่อก็ต้องไปส่งนางอยู่โรงเรียนลงตื่นแต่เช้า คันอาทิตย์ใดแม่เขากะบ่ายนั่น นางบ่ต้องตื่นแต่เช้าปานใดเมื่อวานได้นอนเต็มที่แม่ คันเด็กแม่เขากะเช้าพ่อก็สิไปส่งแต่ว่าพ่อต้องตื่นแต่เช้านางก็สิงอแงจักหน่อยนึง หนูเก่งจังเลยลูก เก่งจังเลย หอมหน่อย
อืม
อร่อยไหมเนี่ยอร่อยไหม
อร่อยครับ
ผู้นี้เฮ็ดหยังให้กินก็กินเบิด ตำบักหุ่งบ่มีผัก <laughs> แต่ว่าก็แซ่บอยู่ เอาดีๆเด้อลูกมันฮ้อน
อืม